Realme 6 vs realme 6 Pro vs realme 6i การ compare กันระหว่าง realme 6 Series ระหว่าง 3 ตัวนี้จะมีมือถือรุ่นไหนที่เหมาะกับคุณผู้ชมมากกว่ากัน คลิปวิดีโอนี้มีคำตอบครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ กับผม Dream m e r i Up Let's go ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า realme 6i เนี่ยเพิ่งเปิดตัวมาหมาดๆเลย แต่รุ่นพี่เขาอย่าง realme 6 และ realme 6 Pro เนี่ยเปิดตัวมาได้สักพักหนึ่งแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูเรื่องแรกกันดีกว่าครับ กับเรื่องของหน้าจอและการดีไซน์ โดยเริ่มต้นจาก realme 6 ครับ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.5 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD Plus ครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass 3 ชนิดหน้าจอใช้เป็น IPS LCD ส่วนฝั่ง realme 6 Pro ครับ ใช้ชนิดหน้าจอเป็นชนิดเดียวกันเลยนะครับ IPS LCD แต่จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.6 นิ้ว ความละเอียดเป็น Full HD Plus เหมือนกันครับ พร้อมกับครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass 5 ซึ่งกระจก Gorilla Glass 5 ครับจะแข็งแรงกว่า Gorilla Glass 3 เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ก็ไม่ได้ต่างกันมากสักเท่าไหร่ มาดูรุ่นน้องเล็กสุดครับ realme 6i รุ่นนี้ครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.5 นิ้ว ความละเอียดหน้าจอจะเป็น HD Plus ส่วนชนิดหน้าจอทั้ง 3 รุ่นนี้ครับเหมือนกันเลยเป็น IPS LCD แต่ความพิเศษของ realme 6 กับ realme 6 Pro ครับก็คือจะให้ค่า refresh rate หน้าจอมาถึง 90 Hz กันเลยทีเดียว นอกจากนี้ครับยังให้ค่า Touch Sensing มาอีก 120 Hz ซึ่งในขณะเดียวกันครับฝั่ง realme 6i เนี่ยก็ไม่ได้ให้ค่า refresh rate มาสูงถึงขนาดนี้นะครับ เพราะว่า realme 6i เนี่ยเป็นรุ่นน้องเล็กสุดก็ต้องมีอะไรที่ด้อยกว่า realme 6 กับ realme 6 Pro อยู่แล้วครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมคนไหนนะครับเน้นหน้าจอเน้นอรรถรสแล้วก็มีงบหน่อยเนี่ยผมก็แนะนำเป็น realme 6 กับ realme 6 Pro ได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าคนไหนนะครับที่อยากจะได้แบบว่าเฮ้ยอยากได้ realme 6 อ่ะแต่ว่างบไม่ถึงผมก็แนะนำเป็น realme 6i ก็ได้ครับพอทดแทนกันได้ พอร์ตการเชื่อมต่อครับทั้ง 3 รุ่นจะเลือกใช้เป็น USB Type C เหมือนกันเลยนะ แถมแจ็ครูหูฟัง 3.5 ก็ยังไม่ได้ตัดไปไหนนะครับมีมาให้ครบเหมือนกันทั้ง 3 รุ่นเลย น้ำหนักตัวเครื่องครับทั้ง 3 รุ่นนี้บอกได้เลยว่าแตกต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นครับโดย realme 6 เนี่ยจะให้น้ำหนักมาอยู่ที่ 191 กรัม ฝั่ง realme 6 Pro ครับจะให้มาอยู่ที่ 202 กรัม ส่วนฝั่ง realme 6i ครับทั้งนี้ยังไม่ได้เปิดเผยข้อมูลออกมานะ แต่ว่าคาดว่าจะหนักไม่ต่างกันมากสักเท่าไหร่หรอกครับ เวลาจับถือเนี่ยก็ใช้งานตามปกติได้เลย ไม่ได้รู้สึกว่าเครื่องไหนหนักกว่ากันเป็นพิเศษหรอกครับ มาดูในเรื่องของการสแกนลายนิ้วมือครับ โดยฝั่ง realme 6 กับ realme 6 Pro เนี่ยจะให้เป็นการสแกนลายนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่องนะครับ เป็นปุ่มเปิดปิดนั่นเอง ส่วนฝั่ง realme 6i ครับจะเป็นการสแกนลายนิ้วมือด้านหลังตัวเครื่อง ซึ่งความเร็วครับผมบอกได้เลยว่าแทบจะไม่ต่างกันครับ ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับความชอบของคุณผู้ชมครับว่าจะชอบแบบสแกนลายนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่อง หรือว่าชอบสแกนลายนิ้วมือด้านหลังตัวเครื่อง อันนี้ขึ้นอยู่กับปัจเจกบุคคลนะครับ มาดูในส่วนของการทำงานกันดีกว่าครับ โดยทั้ง 3 รุ่นครับจะเลือกใช้ระบบปฏิบัติการ Android 10 ครอบทับมาด้วย Realme UI ซึ่งเป็น UI เวอร์ชันใหม่ของทาง Realme ครับ หน้าจอต่างๆ ไอคอนต่างๆ บอกได้เลยครับว่าไม่แตกต่างกันเลย ส่วนในเรื่องของ CPU ครับ ฝั่ง realme 6 จะเลือกใช้เป็น MediaTek Helio G90T Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ 2.05 GHz ส่วน GPU เลือกใช้เป็น Mali G76 MC4 ฝั่ง realme 6 Pro ครับจะเลือกใช้เป็น Snapdragon 720G Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ 2.3 GHz GPU เลือกใช้เป็น Adreno 618 ส่วนน้องเล็กครับ realme 6i จะเลือกใช้ CPU เป็น MediaTek Helio G80 Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ 2.0 GHz ส่วน GPU ครับเลือกใช้เป็น Mali G52 MC2 พูดถึงในเรื่องของการใช้งานทั่วๆไปครับทั้ง 3 รุ่นสามารถใช้งานได้ดีเลยทีเดียวครับแต่ว่าทั้งนี้มันจะขึ้นอยู่กับงบที่คุณผู้ชมมีด้วยนะฮะถ้าไม่ซีเรียสอะไรมากก็แนะนำเป็น realme 6i ครับแต่ถ้าเกิดว่ามีงบขึ้นมาหน่อยก็แนะนำเป็น realme 6 ธรรมดาแต่ถ้ามีงบแบบโอ้โหเหลือเฟือก็แนะนำเป็น realme 6 Pro เลยครับแต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของการเล่นเกมครับทางนี้เราขอแนะนำเป็น realme 6 ธรรมดาจะดีกว่าเพราะว่า CPU ของ Helio G90T เนี่ยครับออกแบบมาเพื่อการเล่นเกมโดยเฉพาะในเรื่องของคะแนน AnTuTu ครับฝั่งของ realme 6 เนี่ยก็ได้คะแนนสูงกว่ารุ่นพี่เขาอย่าง realme 6 Pro ประมาณนึงเลยทีเดียวซึ่งทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมแล้วครับว่าคุณผู้ชมเนี่ยใช้งานแบบไหนชอบเล่นเกมหรือเปล่าเล่นบ่อยมากไหมแล้วก็มีงบเท่าไหร่นะครับโดย realme 6i ครับรุ่นน้องของเขาเนี่ยก็ทำผลงานได้ดีไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ไปจากรุ่นพี่เขาสักเท่าไหร่เลยนะฮะเพราะว่าคะแนน AnTuTu เองเนี่ยก็ทำได้สูงมากพอสมควรเลยนะครับถ้าเทียบในงบนี้มาดูในส่วนของเรื่องกล้องกันดีกว่าครับโดยทั้ง 3 รุ่นครับจะให้กล้องหลังมาที่ 4 ตัวเท่ากันเลยเริ่มต้นที่น้องเล็กสุดครับโดยรุ่นนี้ครับจะให้กล้องหลังตัวหลักมาอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซลรูรับแสงจะอยู่ที่ f1.8 เป็นกล้องเลนส์วายนะครับบวกไปด้วยกับเลนส์ ultra wide อีก 8 ล้านพิกเซลเลนส์ macro 2 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ depth sensor อีก 2 ล้านพิกเซลขยับขึ้นมาครับเป็นรุ่นพี่คนกลางนะฮะโดยรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซลรูรับแสงจะอยู่ที่ f1.8 เป็นกล้องเลนส์วายเหมือนกันนะครับบวกไปด้วยกับเลนส์ ultra wide อีก 8 ล้านพิกเซลเลนส์ macro 2 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ depth sensor อีก 2 ล้านพิกเซลส่วนพี่ใหญ่นะครับโอ้โหพี่ใหญ่นะฮะ realme 6 Pro พี่ใหญ่อย่าง realme 6 Pro นะครับก็จะให้กล้องหลังอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซลรูรับแสงจะอยู่ที่ f1.8 เป็นกล้องเลนส์วายนะครับบวกไปด้วยกับเลนส์ telephoto อีก 12 ล้านพิกเซลเลนส์ ultra wide 8 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ macro อีก 2 ล้านพิกเซลโดยทั้ง 3 รุ่นครับจะสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ 4K 30 frame per sec ครับโดยภาพที่ถ่ายออกมาครับบอกได้เลยว่าทั้ง 3 รุ่นเนี่ยแทบจะไม่แตกต่างกันเลยครับเพราะว่า skin tone ทั้ง 3 รุ่นนะครับจะออกชมพูนิดๆหน่อยๆเหมือนกันเลยความสว่างของภาพที่ถ่ายออกมาครับบอกได้เลยว่าสวยงามตามสไตล์ realme จริงๆนะฮะโดยทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับผมคาดว่าน่าจะใช้ชิ้นเลนส์ชนิดเดียวกันแต่จะแตกต่างกันที่ความละเอียดเท่านั้นเองครับโดยฝั่งของ realme 6 Pro กับ realme 6 เนี่ยบอกได้เลยว่าแทบจะเหมือนกันเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับเพราะว่าความละเอียดเดียวกันรูรับแสงเท่ากันแถมเป็นชิ้นเลนส์เดียวกันอีกต่างหากถ้าเกิดว่าไม่เอารูปมาเทียบกันจริงๆเราก็จะไม่รู้หรอกครับว่าฝั่งไหนเนี่ยเป็นของ realme 6 Pro ฝั่งไหนเป็นของ realme 6 ธรรมดาแต่ realme 6i เนี่ยน่าจะด้อยกว่านิดนึงนะครับเพราะว่าความละเอียดเนี่ยให้มาน้อยกว่าถ้าเป็นการถ่ายภาพตอนกลางคืนครับผมบอกได้เลยว่า realme 6 Series เนี่ยทั้ง 3 รุ่นเลยนะสามารถทำงานได้ดีมากจริงๆครับคือเหมือนเขาจะ boost แสงขึ้นทำให้วัตถุที่เรามองไม่ชัดนะครับมันชัดขึ้นมันเป็นเหมือนกับว่ามีแฟลชแต่จริงๆไม่ได้เปิดแฟลชอะไรประมาณนั้นเลยนะครับเพราะว่าภาพที่ได้ออกมาเนี่ยมันสว่างจริงๆพูดถึงในเลนส์ต่างๆครับโดยทั้ง 3 รุ่นเนี่ยจะให้เลนส์ ultra wide มาขนาดเดียวกันเลยก็คือ 8 ล้านพิกเซล และก็ให้เลนส์ macro มาเหมือนกันเลยนะครับ ความแตกต่างมันจะอยู่ที่ realme 6 Pro ครับ เพราะว่า realme 6 Pro เนี่ยเขาจะไม่ได้ให้เลนส์ Depth Sensor มานะครับ แต่จะเป็นเลนส์ Telephoto แทน เพราะว่าเลนส์นี้นะครับจะสามารถซูม Optical แบบไม่เสียความละเอียดได้นั่นเองครับ ฝั่ง realme 6i กับ realme 6 ธรรมดาครับเขาจะให้เป็นเลนส์ Depth Sensor ซึ่งจะสามารถถ่ายรูปในมุมชัดลึกชัดตื้น เบลอหน้าละลายหลัง เอ้ย เบลอหลังละลายหน้าได้ดียิ่งขึ้นนะฮะ ส่วนในเรื่องของการถ่ายวิดีโอครับบอกได้เลยว่าทั้ง 3 รุ่นเนี่ยสามารถทำได้ดีเช่นกันเลย แต่ realme 6i ครับจะด้อยกว่าในการที่ถ่ายวิดีโอออกมาแล้วเนี่ยภาพอาจจะไม่คมชัดเท่ากับรุ่นพี่ของเขาเท่านั้นเองครับ แต่ว่าความละเอียดเนี่ยสามารถถ่ายได้ถึง 4K เท่ากันเลยนะ ทั้งนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณภาพสวยๆจากสื่อต่างประเทศด้วยนะครับ ขอขอบคุณแล้วก็ขออนุญาตด้วยนะครับ มาดูในส่วนของกล้องหน้ากันดีกว่าครับ ซึ่งทั้งนี้นะครับทั้ง 3 รุ่นเนี่ยมีการดีไซน์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ โดย realme 6i นะครับจะดีไซน์กล้องหน้ามาในรูปแบบของ Infinity V Display หรือว่าเป็นติ่งอย่างที่เราเคยรู้จักกันนั่นแหละครับ ความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลครับ รูรับแสงอยู่ที่ f 2.0 ส่วน realme 6 ธรรมดานะครับจะออกแบบดีไซน์มาเป็น Punch Hole Display ครับ คือการเจาะรูบนหน้าจอจะอยู่บนมุมซ้ายนะฮะ โดยความละเอียดจะอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลเท่ากันเลย รูรับแสงอยู่ที่ f 2.0 เหมือนกันเลยนะครับ แต่จะเป็นกล้องเลนส์วายส่วนรุ่นพี่ครับ รุ่นพี่ใหญ่สุดนะฮะ อย่าง realme 6 Pro ครับจะให้กล้องหน้ามาถึง 2 ตัวนะครับ โดยตัวหลักครับจะอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล รูรับแสงอยู่ที่ f 2.1 นะครับ เป็นกล้องเลนส์วายบวกไปด้วยกับเลนส์ ultra wide อีก 8 ล้านพิกเซล ถ้าภาพถ่ายที่ออกมานะครับ ผมบอกได้เลยว่าทั้ง 3 รุ่นเนี่ยแทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับ จะแตกต่างกันที่ความสว่างนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง เพราะว่าฝั่ง realme 6 Pro เนี่ยรูรับแสงจะเยอะกว่านิดนึงนิดนึงเท่านั้นจริงๆครับ แต่ถ้าเทียบถึงมุมที่สามารถถ่ายได้เยอะแล้วก็หลากหลายกว่าเนี่ยเราก็ต้องยกให้ realme 6 Pro นะครับ เพราะว่าเขาให้เลนส์ Ultra Wide มา แต่ถ้าเกิดคุณนะครับไม่ชอบปาร์ตี้สังสรรค์เซลฟี่หมู่เนี่ยผมก็แนะนำเป็น realme 6i หรือว่า realme 6 ธรรมดาก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมีกล้องหน้าคู่นะฮะ แต่ถ้าคุณอยากจะมีกล้องหน้า 2 ตัวเอาไว้ขิงเพื่อนแล้วก็เอาไว้อวดสาวๆเนี่ยผมก็แนะนำเป็น realme 6 Pro จะดีกว่านะครับ เพราะว่าสามารถถ่ายเป็นเลนส์ Ultra Wide ได้ด้วยนะฮะเลนกันเลยทีเดียว <laughs> โดยการถ่ายวิดีโอกล้องหน้าครับทั้ง 3 รุ่นจะสามารถถ่ายได้ที่ 1080p 30 frame rate เท่ากันเลยนะครับ อันนี้แอบน้อยใจนิดนึงที่ realme 6 แล้วก็ realme 6 Pro เนี่ยไม่สามารถถ่ายเป็น 4K ได้นะครับ การรองรับต่างๆทั้ง 3 รุ่นมีมาให้ครบเหมือนกันเลยนะครับ Wi-Fi 5G Bluetooth เวอร์ชัน5.0 แต่ว่า realme 6 Pro เป็น 5.1 นะครับ มาดูในส่วนของเรื่องแบตเตอรี่กันดีกว่านะครับ โดยเริ่มต้นจากรุ่นน้องเล็กสุดแต่ว่าจิ๋วแต่แจ๋วนะฮะ โดย realme 6i ครับจะให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์กันเลยทีเดียวครับ พร้อมกับชาร์จเร็วมาอีก 18 วัตต์ ซึ่งถ้าเทียบกันในตระกูล realme 6 Series นะครับ realme 6i ถือว่าเป็นรุ่นที่แบตเตอรี่เยอะที่สุดแล้วนะครับ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมครับชอบมือถือที่ใช้งานได้นานๆ แบตอึดๆทนๆเนี่ยผมก็แนะนำเป็น realme 6i เลยนะครับ ขยับขึ้นมาครับเป็น realme 6 กับ realme 6 Pro ครับทั้ง 2 รุ่นจะให้ขนาดแบตเตอรี่เท่ากันเลยอยู่ที่ 4,300 มิลลิแอมป์เท่ากันเลยนะครับ แล้วก็ให้fast charge มาอยู่ที่ 30 วัตต์ครับ โดย realme 6 ครับเขาจะเคลมมาว่าสามารถชาร์จได้ 100% ภายใน 55 นาที แต่ฝั่ง realme 6 Pro ครับเขาสามารถชาร์จได้ 100% ภายใน 57 นาที ซึ่งทั้ง2รุ่นครับเป็นแบบ VOOC Flash Charge เวอร์ชัน4.0 นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเรื่องแรมกับรอมพร้อมๆกับราคากันดีกว่าครับ เริ่มต้นกันที่ realme 6i ครับ โดยรุ่นนี้ครับจะมีให้เลือกอยู่ที่รุ่นแรม3 GB ROM 64 GB ครับ ราคาเปิดตัวจะอยู่ราวๆประมาณ 5,600 บาท และก็มีอีกรุ่นหนึ่งครับเป็นรุ่นท็อปสุดของ realme 6i เป็นรุ่นแรม4 GB ROM 128 GB ครับ ราคาเปิดตัวอยู่ราวๆประมาณ 6,800 บาท ซึ่ง realme 6i ครับตอนนี้เปิดตัวในประเทศพม่าประเทศเพื่อนบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งคาดว่าอีกไม่นานก็จะเปิดตัวในไทยเรานี่แหละ ส่วน realme 6 ครับ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับความจุ 2 ขนาดนะครับ เริ่มต้นที่ RAM 4 GB ROM 128 GB ครับ ราคาจะอยู่ที่ 7,999 บาท ขยับขึ้นมาเป็นรุ่น RAM 8 GB ROM 128 GB ครับ ราคาจะอยู่ราวๆ 8,999 บาทครับ ซึ่งตอนนี้ realme 6 เปิดตัวในไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ รุ่นท็อปสุดครับจะมีขนาดความจุเป็นขนาดเดียวเลยนะครับ ก็คือรุ่น RAM 8 GB ROM 128 GB ครับ ราคาจะอยู่ที่ 1999 บาทเท่านั้นเอง ถ้าดูจากต้นคลิปมาจนถึงวินาทีนี้นะครับ คุณผู้ชมจะเห็นว่าทั้ง 3 รุ่นเนี่ยก็จะมีข้อดีแล้วก็ข้อสังเกตที่แตกต่างกันออกไปนะครับ โดยทั้ง 3 รุ่นเนี่ยเป็นซีรีส์เดียวกัน แล้วก็อยู่ในคนละงบนะครับที่เราเอามา VS กันเนี่ยเพื่อที่จะได้ให้คุณผู้ชมเห็นว่าความแตกต่างของ realme 6 ซีรีส์เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างแตกต่างกันตรงไหนราคาเป็นยังไงงบเท่านี้ควรจะซื้อรุ่นไหนดีอะไรประมาณนี้ครับถ้าคุณผู้ชมมีงบน้อยนะครับแล้วก็อยากจะได้มือถือที่แบตอึดๆเล่นเกมดีๆ ใช้งานง่ายๆ กล้องสวยๆครับก็แนะนำเป็น realme 6i เลยนะฮะแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมนะครับอยากจะได้แบบหน้าจอดีๆ 90 Hz Touch Sensing 120 Hz CPU ดีหน่อยเล่นเกมแรงๆเนี่ยผมก็แนะนำเป็น realme 6 ธรรมดาเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับอยากจะได้แบบกล้องหลังสุดจัดเลยนะครับแล้วก็ชาร์จแบตเร็วๆเนี่ยผมก็แนะนำเป็น realme 6 Pro เลยนะครับทั้งนี้นะครับเราไม่สามารถบอกให้คุณผู้ชมนะครับว่าเฮ้ยคุณจะต้องซื้อรุ่นนี้นะ คุณจะต้องแบบซื้อรุ่นนี้เท่านั้นไม่ได้นะครับคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอที่ช่วยให้คุณผู้ชมนะครับดูไว้เป็นวิดีโอประกอบการตัดสินใจเท่านั้นเองนะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการ VS กันระหว่าง realme 6i vs realme 6 vs realme 6 Pro ทั้งนี้เรา VS กันถึง 3 รุ่นเลยนะครับ หากคุณดูคลิปวิดีโอนี้จบคุณจะเข้าใจมือถือมากขึ้น คลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญครับ อย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันทุกๆคนครับ See you again ลาก่อย